สองปีนิดๆก็คือกลับมาก็รับหมดค่ะทั้งงานละครงานหนังตอนนี้ค่ะ แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องที่สองแล้วค่ะกับพันนารีค่ะ ก็เหมือนเดิมเป็นแนวบู๊บู๊กระจายแน่นอนค่ะ
อ่าเป็นทางเราเลยใช่ไหมครับเรื่องนี้
ค่ะ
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 เป็นไงฮะตอนนี้สัญญากับทางคุณยังมีอยู่ป่ะจ๊ะ
อ๋อหมดสัญญานานแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองค่ะ ก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ ค่ะ
มีสังกัดหรือค่ายไหนทาบทามบ้างไหมคะพี่
สำหรับตอนนี้ก็คือเป็นฟรีแลนซ์ค่ะรับงานเองเลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราก็ดูแลตัวเองเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีผู้จัดการ
ก็มีมีมีพี่เขาดูแลให้ด้วยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือพี่ที่ดูแลก็คือก็ไม่มีได้เซ็นไม่มีได้เซ็นสัญญาใครตอนนี้ค่ะ ก็คือตัดสินใจว่ารับงานเองหรือไม่รับงานเองด้วยค่ะ แล้วก็จะปรึกษาพี่ที่เขาดูแลอยู่ด้วย
พี่จ้าจ๋าตัดสินใจนานไหมรับละครเรื่องนี้
เรื่องนี้ไม่นานค่ะ เพราะว่ายังไงก็เป็นแนวแอคชั่นแนวที่ถนัดอยู่แล้ว แล้วก็คือมีความสุขกับแนวนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบนี้เรื่อง
ยังบูแบบเหมือนเดิมไหมคะหนักๆเหมือนเดิมหรือเปล่า
เล่นได้เหมือนเดิมเลยค่ะ กลับมาเล่นได้เหมือนเดิมเต็มที่
ค่ะ
จะต้องไปฟิตร่างกายอะไรใหม่ไหมครับคือคือความ
ค่ะ ซ้อมเกือบทุกวันค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้มีแบบว่าธุระต้องไปทำข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ หรือมีงานก็คือซ้อมตลอดเวลาค่ะ
แสดงว่าน้องก็ไม่ค่อยติดคุณแม่แล้วหรือเปล่าพี่จีจ้าถึงมารับงานเลย
ไอ้ตัวเล็กจะติดคุณพ่อคุณยาย <laughs> มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ จะติดคุณ
ค่ะ
ตอน
ยาย
ก่อนรับงานที่ปรึกษาแฟนหรือยังครับว่าเออจะออกมารับงานแล้วนะอะไรเงี้ย
โอ้โห ไล่ให้ออกมาซ้อมดีกว่าแฟนอะไม่มีแบบไม่มีแบบหยุดพงหยุดพักอะไรเงี้ยบอกไปซ้อมให้ฟิตร่างกายคือเป็นคนแบบแบบเหมือนกับว่าส่งเสริมตลอดนะคะว่าให้ให้ฟิตร่างกายนะ คือเป็นกำลังใจในด้านแบบการงานตรงนี้ตลอดค่ะ
พอมันต้องมาเล่นเรื่องแอคชั่นแบบนี้เขามีห่วงมีกังวลอะไรไหมครับเพราะว่ามัน
โอ้ยรุ่นนั้นแล้ว
อ่า
<laughs> รุ่นนี้แล้วคงไม่ห่วงแล้วอะค่ะเพราะแบบสนับสนุนให้ออกมาทำเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ว่าก็ต้องยังต้องเลี้ยงน้องอะไรอย่างนี้อยู่
ค่ะ ก็อย่างเวลาว่างพอวันไหนไม่มีงานก็คือเลี้ยงน้องค่ะ ก็อยู่กับเขาให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าเด็กเด็กคือเขาโตเร็วผ่านไปไวเวลาที่มันแบบเวลาขำๆของลูกอะมันผ่านไปไวเรามันมีค่าค่ะ
ตอนนี้น้องพัฒนาการอะไรไปถึงไหนแล้วครับจีจ้า
ตอนนี้สองขวบสามเดือนค่ะ ก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นถามว่าความดื้อก็มีมากตามอายุเลยเพราะว่าเขาก็เด็กผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้จะเข้าโรงเรียนแล้วสิสองคน
ค่ะ
ให้เข้าเนอร์เซอรี่แล้วค่ะตอนนี้เข้าเนอร์เซอรี่แล้ว
ค่ะเป็นไงบ้างน้องกับเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะไม่ตอนนี้คือเพิ่งสมัครไปค่ะ แต่ถามว่าแบบส่งไปเรียนพวกแบบโรงเรียนพิเศษอะไรอย่างงี้บ้างสำหรับแบบพัฒนาการเด็กก็ก็มีค่ะ เพื่ออยากให้เขามีเพื่อนอะไรเงี้ยก็ ก็ดูเหมือนก็ ก็ส่งไปเล่นอยากให้มีเพื่อนนะคะก็ทั่วๆไปอะไรเงี้ยแต่ก็ถามว่าซนไหมซนมาก
<laughs> แม่แม่หลายคนจะห่วงแบบเข้าโรงเรียนแล้วใจหายลูกห่างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีค่ะมีเหงา มีอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าถ้าสักหลาย ๆ วันมากขึ้นสามวันขึ้นจะเริ่มแบบแม่ส่งรูปให้ยายอ่ะส่งรูปมาให้ดูหน่อยส่งคลิปมาให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อด้วยนะถ้าห่างลูกนี่คือจะเริ่มแล้วแบบส่งรูปให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีคนที่สองไหมคะพี่จีจ้า
ค่ะ รอดูอีกสักประมาณสองสามปีค่ะ ให้เขาห่ เหมือนอยากให้คุณอยากอยากให้คนโตดูแลคนเล็กได้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องแล้วแต่ว่าน้องจะมาเมื่อไหร่
อันนี้เรา
แต่ก็ไม่ได้ปิด
ค่ะไม่ได้ปิดอะไรค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเกิดมาช่วงระหว่างเรารับงานละครอย่างเงี้ยเราจีจ้ากังวลไหม
ก็ก็วางแผนอยู่นะคะว่าจะช่วงไหนรับงานคือจะยังจะยังกะว่ายังไม่ยังไม่ไม่ได้มีอะไรเงี้ยค่ะก็คืออีกสักประมาณอย่างที่บอกเว้นช่วงหน่อยจากคนโตไอ้จากใช่จากคนโตอะค่ะประมาณสองสามปี
งั้น งั้นสองสามปีนี้เรากลับลุยงานเต็มที่เลย
เต็มที่ค่ะ
งานหนังจะมีให้เห็นบ้างไหมคะพี่จีจ้า
ค่ะ งานหนังอันนี้เดี๋ยวรอดูอะไรมีแน่ๆนอนแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีดีกว่าค่ะ ค่ะ
โอเค